จริง ๆ ต้องบอกว่าเอาตรงนี้ก่อนด้านหน้าเวทีเราก่อน ตอนเชียร์จริง
เบสคำสิงห์ควงภูมิงานนี้บอกเลยเหมาะสมกันมาก ล่าสุดสาวเบสรักวนีคำสิงห์กลับจากเที่ยวประเทศเกาหลีก็รับงานรัวๆ โดยวันนี้ได้มางานไทยสู้เว้ยโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ จัดโดยการกีฬาแห่งประเทศไทย พร้อมกับส่งพลังใจเชียร์ไทยร่วมส่งใจไปโอลิมปิกครั้งที่ สามสิบสาม โดยวันนี้สาวเบสก็มากับชุดสีเขียวซึ่งดูเหนียวซับและดูสวยแบบสุดๆ นอกจากนี้ก็ยังมีภาพที่ถ่ายกับหนุ่มภูมิเกียรติภูมิบรรลือชัยฤทธิ์ซึ่งเป็นพระเอกหนุ่มชื่อดัง โดยต้องบอกเลยนะคะว่าหนุ่มคนนี้ดูหล่อและแฟนคลับเต็มอย่างมากเลยทีเดียว โดยทุกคนได้รู้จักหนุ่มภูมิจากละครเรื่องภูเขาเงาพยัคฆ์รอยรักรอยบาป โดยต้องบอกเลยว่าแต่ละเรื่องก็ดูสนุกสนานอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ พอได้มาถ่ายภาพกับสาวเบสก็ยิ่งทำให้แฟนคลับจิ้นฟินไม่หยุดเลยทีเดียว แถมยังร่วมแรงร่วมใจกันส่งใจไปให้กับนักกีฬาที่ไปแข่งขันโอลิมปิกอีกทำเพื่อไทยด้วยกันขนาดนี้น่ารักซะจริงๆค่ะ และต้องยอมรับในตัวสาวเบสรักวนีคำสิงห์จริงๆว่ามีความเคมีจิ้นกับทุกคนจริงๆ แบบนี้เขาเรียกว่าเคมีสาธารณะนะคะสาวเบส คนโสดจะเป็นแบบนี้ก็ไม่แปลกหรอกค่ะสาวเบสขาทำงานกับใครก็ดูจิ้นไปซะหมด แบบนี้โด่งดังทุกคนอย่างแน่นอน ใครที่ยังไม่เคยรู้จักหนุ่มภูมิก็ลองไปดูละครเรื่องที่ Hone-Khao DANG บอกมานะคะ มั่นใจค่ะว่าทุกคนจะต้องชื่นชอบหนุ่มภูมิอย่างแน่นอน แถมยังมาถ่ายกับสาวเบสแบบนี้โด่งดังแน่นอนค่ะ เพราะสาวเบสเป็นเจ๊ดันของแท้จริงๆ และขอชื่นชมในตัวสาวเบสจริงๆว่าทำงานหนักขนาดนี้ ก่อนไปเที่ยวก็ต้องรับงานรัวๆ พอกลับมาจากเที่ยวก็รับงานไม่หยุด จะไม่ให้รวยยังไงไหวคะสาวเบสขา ไม่แปลกเลยที่จะนำเงินไปเปย์น้องชาย และคุณพ่อคุณแม่ไม่หยุด รวมไปถึงเปย์ตัวเอง ก็ทำงานหนักเป็นแบบนี้ก็ถูกแล้วค่ะสาวเบสขาสุดยอดมากๆเลย
ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้ช่อง Hone-Khao DANG เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ